สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบล่าง ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้มาดูสูตร ครบ 2 ตัวเป็น 2 ตัวล่างนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอาจารย์เก็บคำเตือนก่อน สูตรครบล่างนะคะ อาจารย์จะให้เป็นสูตรชัวร์จริง 1 สูตร แล้วก็สูตรครบล่างระยะยาวนะคะ บัดนี้ก็คือ 39 งวดแล้วนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นสูตรเก่านะมันหลุดไปอาจารย์ก็พักสูตรไว้นะ คงจะจำกันได้เนาะสูตรนี้ ลองกลับมาใช้ดูนะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลยเนาะ สูตรนี้นะคะท่านผู้ชมมันเป็นสูตรค่อนข้างตัวสูตรยาวนะคะ2ไม้บรรทัดเลยเนาะแล้วก็บวกลบคูณหารมานะแต่ก่อนอาจารย์ก็ใช้สูตรนี้มันหลุดไปนะแล้วก็แอบมาเข้างวด2งวดแล้วเดี๋ยวลองดูนะคะตั้งแต่งวดที่ออก92เลยนะคะ92นี่นานมากนะคะ92 30 57นี่เดี๋ยวลองดูเช็ค92 30 30แล้ว92นานมากเลยเนาะท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วที่เข้ามานะคะเนี่ยหนาขนาดนี้เลยนะตรงนี้ ก็92นะคะท่านผู้ชม92แล้วก็30เดี๋ยวอาจารย์ดูนะเริ่มแต่17มกรานะคะ65เลยเนาะเดี๋ยวเขียนไว้หน่อย ตั้งแต่วันที่17เขียนไว้อย่างนี้แล้วกัน17เริ่ม17มกรา65นะ อันนี้นะ ตามนี้เลยเนาะ17มกรา65จนถึง65 66ปีกว่าแล้วนะคะท่านผู้ชม1ปีครึ่งแล้วเนาะ อ่ะ นี่ค่ะยาวมาเลยเนาะจะมี2ตัวนะคะ อันนี้ตอนนั้นมัน นานมากแล้วนะสูตรนี้นานมากเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้อาจารย์ทำ ไม่ได้ใส่ไว้ อ่ะ มันทาสีไม่ติดนะ ตรงนี้แล้วก็ยาวมาเลยค่ะจนกระทั่งอันนี้ก็คือ25งวดรวดเลยเนาะ มีตรงนี้อีกเหมือนกันงวดนี้ ได้ทาไว้ มันทาไม่ค่อยติดเลยนะพอลานั้นมันแห้งมันก็แห้งไปเลยนะคะ ไอตัวข้างหลังนี่ก็คือตัวที่ไม่มานะคะ อันนี้ระยะ25งวดรวดเลยเนาะ ต่อมาก็มาดู26 27มาเลย นะคะแล้วมันมาหลุดตอนงวดที่ออก30อาจารย์ก็พักสูตรนี้ไป นี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะหลุด30เนี่ย3มีแต่ไม่มี0เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะหลุด งวดแรกแล้วกลับมาเลยค่ะ16มีนะคะ16แล้วก็62แล้วก็11นะถือว่ายังเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชมตามนี้เลยเนาะ สำหรับงวดนี้ก็ตัวเลขนะ0 1 3 4 5 7 8 3เป็น6เป็น7เป็น8เป็น10เป็น9เป็น10ถูกต้องนะได้0 1 3 4 5 7 8นะคะ0 1 3 4 5 7 8อาจารย์ก็มาเขียนเอาไว้ให้นะคะเป็นระยะยาวสูตรที่1ตรงนี้ อันนี้คือระยะยาวนะ คำว่ายาวนี้ก็คือ39งวดแล้วหลุดไป1งวดนะ0 1 3 4 5 7 7 8 0 1 3 4 5 7 8อันนี้คือระยะยาว ตรงนี้นะ ระยะยาว ต่อมาในอีกสูตรหนึ่งนะเป็นสูตรชัวร์จริง สูตรจริงงวดที่แล้วก็ ตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเอาสูตรนี้เนาะก็คือ14มา อันนี้ระยะ17งวดนะคะ17งวดก็3 4 5 6 7 1 0นะอาจารย์เคยสอนสูตรไปหมดแล้วนะคะพวกนี้ มันเข้าอยู่เนาะก็มาตามต่อได้ล็อกเดียวกันนะคะล็อกเดิมเลย3 4 5 6 7 1 0 10เป็น17 20เป็น23ถูกต้องนะ3 4 5ก็คือตรงนี้นะ3 4 5 6 7 1 0อันนี้ก็คือชัวร์จริงเนาะ เอาไป2สูตรนี้ก่อนนะคะ ใครจะใช้แค่ระยะยาวก็ได้นะหรือใครจะใช้ชัวร์จริงเพราะว่ามัน ก็7ตัวเท่ากันนะ3 6 7อันนี้ก็3 6แล้วก็7ตัวอันนี้มาดูที่ตัวชนเนาะ ชนมันจะชน ดูเลข0นะคะ0อยู่นี่เลยนะแล้วก็มาเขียนไปตรงนี้0ตัวที่2 1 1แล้วก็3 4 5แล้วก็7อย่างนี้นะคะ อันนี้ระยะยาวจะไม่ชนที่เลข8นะไม่มีเนาะเลข8ของชัวร์จริงอันนี้ก็6ก็จะไม่มีในนู้นก็หายไป สูตรละตัวนะก็จะเหลือ6ตัวนะเข้าไปในข่ายของชุดมาตรฐานนะคะ6ตัวนี้ ก็คือ6 0 1 3 4 5แล้วก็7ยังไม่ค่อยแห้งดีเลยเนาะ0 1 3 5แล้วก็7นะคะ เห็นไหมเนี่ย0 1 3 5 7แล้วเราก็เอามาจับนะคะท่านผู้ชมจับหมดนี่เลย คิดว่าน่าจะอยู่ใน2สูตรได้แหละนะก็กลับมาอันนี้ก็เดิน ดีเนาะหลายงวดเลย หลุดไปแค่1งวดอันนี้ยังไม่หลุดนะพอเราไขว้ก็จะเป็น0 1 0 3 0 4 0 5 0 7 1 3 1 4 1 5 1 7 3 4 3 5 3 7 4 5 4 7แล้วก็5 7นะ จะได้ตามนี้แล้วทีนี้เราได้ตัวเลขแล้วนะคะ เราก็มาดูแต้มเนาะ ถ้าแต้ม2ตัวล่างนะคะ เราจะใช้2สูตรแรกก็คือ0 3 6 9 2 5กับ6 7 2 4 5 9 2สูตรนี้หลุดไป1งวดแล้วก็กลับมาเดินหลายงวดแล้วนะคะอาจารย์เทียบให้ดูแล้วจะชนที่6 9 2 5นะคะก็จะ6 9 2 5 6 9 2 5ก็อยู่6 9 2 5 6 9 2แล้วก็5แล้วทั้งหมดนี้ถ้าเราเอาสูตรที่3ซึ่งสูตรนี้ที่ไม่หลุดเลยนะคะ มาเทียบด้วยอันนี้หลุดอย่างละงวดนะอันนี้ไม่หลุดนะคะ อันนี้ไม่หลุด เอาไป2ดาวอันนี้หลุดเอาไปตัวละดาวอย่างนี้ก่อนเนาะอันนี้ปกติเราใช้2สูตรนี้นะคะงวดที่แล้วเราก็ใช้2สูตรนี้ ก็ ชน ออกมาที่อะไรคะ1 1 1ใช่ไหมแต้ม2นะคะเข้าตัวนี้เพราะว่า2งวดที่แล้วกับงวดนี้มันจะชน4ตัวนี้เท่ากันเลยนะก็คือ6 9 2 5มันได้ล็อกเดียวกันนะทั้ง2สูตรเลยนะคะทีนี้อาจารย์เอาสูตรที่3เนี่ยมาช่วยสูตรนี้ไม่หลุดเลยนะคะก็จะได้6 2 5นะคะจะไม่มีเลข9อยู่ในสูตรนี้9ก็ถูกตัดไป แล้วถ้าเจ๋งๆเลยนะคะก็คือน่าจะแต้ม6นะที่อาจารย์คาดการไว้สำหรับงวดนี้เนาะแต่ก็เราก็สำรองไว้หมดนี่เลยนะคะก็คือ6 2 5 6 2 5นะคะเกิดจากสูตรที่3นี่นะเอาไปชนด้วยนะจะเหลือแค่นี้แล้ว แต้ม2ตัวมาตัวนะคะก็ระยะประมาณ 5-6 งวดเนาะจะได้แต้ม3กับแต้ม6นะคะท่านผู้ชมก็จะดูแล้วเลข6นี่ก็จะทะลุหมดทุกสูตรเลยใช่ไหม เนี่ย ครบหมดแล้วเนาะเนี่ยค่ะ ตามนี้แหละนะ ก็เอาหมดนี่แหละเอา6เอา2แล้วก็เอา5นะเอา6เอา2เอา5นะก็คือเอา6ตรงนี้นะ6 2 5 6ตัวนี้แล้วก็เอา2เอา5อาจารย์ก็สรุปว่าเด่นสุดๆเลยนะคือเลข6นะ เราจะสำรองไว้2ตัวเนาะ ก็คือเลข2กับเลข5ตามนี้แหละ อันนี้เราก็เอาแต้ม625มาเช็คเลยนะคะท่านผู้ชม625อ่ะ01นะคะแต้ม1ไม่มีเนาะตัดออกไป03แต้ม3ไม่มีตัดออกไป04แต้ม4ไม่มีตัดออกไป05แต้ม5เอาไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมคะเราอย่าลืมนะคะ อาจารย์ลืมบอกไปเนาะอาจารย์เคยบอกหลัก10ล่างนะคะจะมีดับที่เลข0ด้วยนะ เลข0 05เนาะถ้าใครไม่ชอบใครคิดว่าจะชอบก็ต้องเป็นกลับเป็น50นะ จาก05นี้ก็ต้องเป็น50 5ดับหลัก10ไหมไม่ดับเนาะแต่ว่าในแนวหลักหน่วยเราได้เลข5นะ ใครจะเล่นเลข50ไม่มีอะไรแน่นอนนะก็เป็นกลับเป็น05ตัวนี้เลยนะใครเอาตัวนี้ก็เล่นตัวนี้นะแล้วก็07แต้ม7แต้ม7อ่ะ ไม่น่ามี13 13นี่แต้ม4แต้ม4มีอยู่แค่สูตรเดียวนะในสูตรที่2อ่ะไม่เอา14เป็นแต้ม5 14แต้ม5แล้ว4ตามจริงก็ ดับ เรียกอะไรคะจระเข้ฟาดหางเนาะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน เขียนตรงนี้แหละ ดับ10หน่วยนะอันนี้ดับทั้ง10และหน่วย เท่ากับ4ก็ตั้งแต่ปี666นี่จะอยู่ทุกงวดนะเลข4ตัวนี้ก็ถ้า4ไม่เอาก็ต้องไม่เอาไปด้วยนะและ15 15ก็ อันนี้เข้าตำแหน่งหลัก10ล่างเลข1หลักหน่วยล่างเลข5ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ใน9ชุดตรงนั้นก็มี15นะคะแต้ม6ด้วยนะคะตัวนี้สวยนะสำหรับคนนี้ ตามไปด้วย15นี่แหละมีตัวเดียวถูก ก็เฮเลยค่ะท่านผู้ชมถ้าไม่มาก็ต้องขอโทษด้วยอาจารย์ก็ทำไปตามสูตรเนาะ17แต้ม8 8ไม่เอา34นี่ไม่เอาอยู่แล้วนะคะไม่เอาที่เลข4เนี่ยแล้วก็แต้ม7ไม่ได้ด้วย35เป็น8แต้ม8เนาะไม่ได้37แต้ม0ไม่มีนะคะ45เป็นแต้ม9แต้ม9ที่เราออกไปแล้วเนาะ ไม่เอานะเพราะว่าจำจริงเราต้องการแค่ตัวเดียวนะคะตัวเดียวตัวไหนเท่านั้นแหละ ก็ลองวัดใจกันไปดู47เป็น11ไม่ได้นะ57 57เป็น12ได้แต้มสำรองนะคะท่านผู้ชม57น่าจะเป็นดับคู่ตรงนะ ถ้าใครชอบ57นะตัวนี้ก็ต้องเป็น75นะคะ75เนาะ ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์มาเขียนให้ตรงนี้แล้วกัน ถ้าใครชอบตรงนี้ก็ต้องเป็น50 ใครชอบนะ50แล้วตรงนี้ก็เป็น15ตามนี้ถูกต้องแล้วเพราะตามจริงหลักหน่วยเราได้เลข5แต่ว่า1551นี่กลับตัวได้นะคะท่านผู้ชม5015แล้วก็57ก็จะเป็น75ต้องมีตัวตายตัวสำรองไว้บ้างเนาะ ค่ะหมดนี่เลยนะ ก็คือ3ชุดนี้ ถ้ามาตรงๆเลยนะคะ อาจารย์กลับตัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะถ้ามันจะไม่มาก็คือไม่มาเลยนะตัวนี้นะ เพราะว่าถ้าเราเล่น แนวของ05 0มันดับที่หลัก10ใช่ไหม หลัก10ล่างนะ อาจารย์ชอบตัวนี้นะคะตัวเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวเว้นเวลาแป๊บหนึ่ง ทาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ดับ10หน่วย เลข4เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรไหม ดับสายแข็งเลข9เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เนาะ สำหรับงวดนี้นะล่างนะดับ ถ้าเป็นสายแข็งนะ เว้นบรรทัดหน่อยดีกว่า ดับสายแข็ง เท่ากับเลข9ตัวจริงกับตัวแทนตัวแทนกับตัวจริงอันนี้คือไม่มาทั้ง4ทั้ง9สำหรับงวดนี้ไม่สวยนะคะ แต่สูตรทุกสูตรนะถ้าใครชอบก็จัดได้นะมีเข้ามีหลุดเนาะ เดี๋ยวเว้นระยะแป๊บหนึ่ง ก็จะได้5015แล้วก็75นะคะถ้าเกิดแนวทางของครบล่างนะคะกรณี สูตรระยะยาวใครจะใช้ระยะยาวมาไม่ต้องตัดแล้วเอาไปจับก็เลยก็ได้นะจับไขว้แล้วก็หาเอาแต้มไปตัดนะ หรือว่าจะเอา ตัวเด่นนะเดี๋ยวจะลอง ดูก่อนเนาะ หลุดแป๊บหนึ่ง เด่นล่าง งวดนี้ได้9013นะคะท่านผู้ชม น่าจะเป็น9013เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแคปทีเดียวนะอาจารย์เขียนก่อน มีเวลาเยอะนะคะ เด่นล่าง สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะที่อาจารย์ทำมาเป็นตัวอย่างก็เพิ่งจะหลุดไปแค่งวดเดียว9013ถ้า9สายแข็งเอาอยู่จริงมันก็จะเหลือแค่013เรามาเช็คดู013ก็จะมี เนี่ยตัวนี้ค่ะติด15แต่ถ้า05ก็จะต้องเป็น50อย่างที่บอกตัวเลข0นี่ ถ้ามาต้องเป็นหลักหน่วยใช่ไหมก็คือตัวนี้3 ไม่มีนะคะเพราะว่าที่ตัวที่ติด3มันไม่ได้แต้มนะก็จะสวยอยู่2ตัวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น75ท่านผู้ชมไม่ติดตัวนี้นะเอาเผื่อตัวนี้มันหลุด เผื่อตัวนี้มันมีเข้าใช่ไหมแล้วก็มีหลุดเพราะว่ามันหลุดไปแล้ว1งวดนะคะเข้าก็ได้หลุดก็ได้เนาะแล้วแต่ อาจารย์ก็ตามอยู่นะเนี่ยสูตรนี้ ถ้ามันเข้าเดินดีๆสักงวด2งวดต่อกันไปต่อไปเราเอาแค่เด่นเนี่ยไปจับกับแต้มก็สามารถเสี่ยงโชคได้แล้วนะคะตอนนี้เราก็มาหาหลักสิบหลักหน่วยเพื่อจะกดหนักๆอะไรแบบนี้นะคะ ตามนี้เลยเนาะ ใช้เวลาพอสมควรแล้วทาสีได้นะ ตัวเลขสวยๆก็คือ50นะ15อุ้ยสีนี่มันไม่ดี อยู่กับอาจารย์ได้ไง มัน ทำให้ทาแล้วเปื้อนนะ75ต้องอันนี้หยิบผิด เอาทิ้งได้แล้วนะ501575โอ้ไม่สวยเลย นะคะ เขียนใหม่ดีกว่า50 15 75นะ ถ้าตามนี้นะเพราะว่าตรงนี้ในครบล่างเนี่ยมันจะไม่มีเลข9เลยนะคะทั้ง2สูตรเลย มันไม่มีเลข9นะ ถ้าเลข9ใครชอบ ก็ติดสายแข็งอีกนะคะท่านผู้ชม อ้าว งวดนี้นะอาจารย์สู้ไปที่เลข15 15ชุดเดียวเนี่ย ต้องใช้อันนี้เนาะอันนั้นต้องเอาทิ้งไปได้ละ มันเปื้อนแล้วเวลาเรามาทามันก็ทำให้ เสียเซลล์ไปเลยเนาะอันนี้ยังพอทน ยังแจ้งๆมั่งเห็นชัดนะคะเอาตามนี้แล้วกันข้างล่างนี่นะคะ5015แล้วก็75นี่เลยเนาะแล้วก็จะติด50ก็จะติด0ตัวนี้1ตัวนี้ 75ไม่มีนะ75นี่ก็สำรองไปหน่อยเนาะอันนี้คือรองอันนี้คือกันนะคะพูดงี้กันแล้วกันตัวนี้ กัน อันนี้ เดะลอง อันนี้เด่น เด่นสุดเลยนะคะท่านผู้ชม15จัดไปเลยเนาะ15มาก็มาไม่มาก็ว่ากันใหม่งวดหน้าจะมี15นะคะลอง50แล้วก็กัน75สำหรับ ครบล่างเนาะตามนี้แหละอาจารย์ลดลงให้เพื่อให้แคปหน้าจอทั้งหมดเลยนะแล้วก็ไปศึกษาวิเคราะห์ดูเองนะตามที่เราชอบเนาะ นี่ค่ะ จะใช้วิธีไหนนะว่าสูตรไหนจะเข้านะสองสูตรนี้ อันนี้ระยะยาวเนาะยาวกี่งวดเนี่ยเขียนไว้หน่อยคำว่ายาว อะไรก็ยาวแต่ไม่รู้ยาวเท่าไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน ยาวในที่นี้ก็คือ39งวดนะ บันทึกไว้ก่อน39งวด หลุด1งวด ตัวสูตรนี้เลย นี่นะคะ ระยะยาว 39 งวด หลุดไป 1 งวด ชัวร์จริงก็ 17 งวด อันนี้ไม่ต้อง อันนี้เขียนวงเล็บ ตรงนี้ก็ได้ 17 งวดแล้วกัน ตัวนี้ 17 งวด อันนี้จะตั้งใจจะเขียนเพื่อให้ทราบว่ามันหลุดนะ มันหลุดไปงวดหนึ่งตามนี้นะ คลิปนี้เนาะเป็นครบล่างนะคะสองสูตรจับชนกันเด่นชุดเดียวเลยแค่15นะคะท่านผู้ชม อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ